ช่วงสูตรประจำตระกูล นี่ครับพี่หลาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วมีพี่เมธไหมฮะ
พี่เมย์เหรอคะเดี๋ยวต้องรอให้คำตอบอีกทีหนึ่งนะคะ
อันนี้ก็พี่หลาวันนี้จะมาทำสูตรประจำตระกูลอะไรครับ
ผัดหอยแมลงภู่สดกับเต้าเจี้ยวขาวค่ะใช่ค่ะคุณยายค่ะ
สูตรนี้มาจากไหน คุณยายเหรอ
ค่ะคุณยายค่ะ
ทำขายหรือว่าทำกินเองเนี่ย
ทำกินในบ้านค่ะเมเป็นประจำค่ะเมนูนี้จะต้องขึ้นโต๊ะเวลาที่ครอบครัวเจอกันซึ่งปกติตามท้องตลาดเนี่ยเขาจะไม่มีใส่เต้าเจี้ยวขาวอันนี้เขาจะใส่พวกพริกสดอะไรพวกนี้แค่นั้นเอง
เป็นประจำ อย่างนี้ อ่า ใช่ใช่ใช่
แต่ของเรานี่คือเสริมตรงนี้ที่เทคนิคของเราคือเต้าเจี้ยวขาวเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของตัวหอยเวลาที่เราเอาลงไปตำกับพริกอะไรพวกนี้มันจะได้กลิ่นของเครื่องเทศตรงนี้
อ่า อ่า แล้วเวลาเราจะเลือกหอยแมลงภู่เนี่ยมาทำเมนูนี้เนี่ยวิธีการเลือกหอยทำไงเพราะบางทีหอยเนี่ยบางทีแค่แค่มองนะแค่มองท้องเสียแล้วนะแค่มองอุ้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยอุ้ยทีแล้วท้องเสียท้องเสีย
<laughs>
อันนี้ต้องเลือกไงฮะ
เวลาเราไปที่ตลาดเราก็ไปดูนิดนึงว่าดูว่าหอยเนี่ยมันมีความแดงตรงไหนยังไงดมขึ้นมานิดนึงมันจะมีกลิ่นของทะเลขึ้นมาความสดของมันจะเตะจมูกขึ้นมาค่ะ
อืม แล้วก็เลือกแดงๆเข้าไว้
แดงๆเข้าไว้
อ่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ส่วนผสมก็จะมีจะมีน้ำตาลน้ำมันแล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็เม็ดพริกไทยใช่ค่ะกระเทียม
แล้วมีกระเทียม พริกจินดา
พริก ค่ะแล้วก็พริกเหลือง
พริกเหลืองแล้วก็มีใบโหระพานะฮะอันนี้คือส่วนผสมทั้งหมด
จ้ะ ใบโหระพา ค่ะ ส่วนผสมทั้งหมด
ทีนี้วิธีเริ่มทำต้องทำไงก่อนบ้างพี่
ขั้นต้นเราต้องล้างหอยก่อน
อ่าวิธีล้างหอยต้องล้างไง
หอยเนี่ยเราต้องล้างเวลาเราใส่ลงไปในน้ำเนี่ยเราก็เอามาคัดดูเพราะว่าหอยบางตัวเนี่ยมันจะมีหนวดติดอยู่นะคะเราต้องดึงหนวดออกให้หมดก่อนนะคะ
อ๋อมันมีหนวดอยู่
ใช่เราต้องดึงออกให้หมดแล้วเราก็ล้างประมาณสัก สองถึงสาม น้ำให้มาสะเด็ดน้ำออกให้หมด
อืม
เพื่อเวลาที่ผัดเนี่ยเราไม่ให้น้ำที่อยู่ในตัวหอยเนี่ยผสมลงไปในพริกแกงที่เราผัดมันจะทำให้เจือจางรสชาติไม่อร่อย
อ๋อ ทีนี้เครื่องปรุงต้องไปทำไงก่อนฮะ
เครื่องปรุงตอนนี้เราต้องแบบเต้าเจี้ยวขาวเราซื้อมามันจะมีรสเค็มถ้าไม่เค็มมันจะเสีย
อ่า ครับ
นะคะเราต้องเอาไปล้างน้ำเทน้ำที่มันมากับเต้าเจี้ยวขาวเนี่ยออกให้หมดก่อน
อืม
แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แล้วเราลองชิมขึ้นมาดูสักเม็ดนึงว่ามันยังมีรสเค็มอยู่ไหมถ้ามีรสเค็มอยู่เราไปแช่น้ำประมาณสักสิบนาทีแล้วค่อยล้างน้ำออกอีกนิดนึง
อ๋อ อืม อ๋อ คือไม่ให้มันเค็มว่างั้นเถอะ
ไม่ให้มันเค็มเลยเพราะว่าเราเวลาที่เราทำเนี่ยเราจะมีส่วนผสมพวกนี้ลงไปอยู่แล้วมันใช่มันก็ยิ่งทำให้เค็มยิ่งขึ้นถ้าเราล้างไม่ไม่ออกให้ออกไม่หมด
อ๋อมีเครื่องปรุงอีก อ่าส่วนพริกต้องมาตำมาเลยไหมครับ
ตำค่ะต้องตำค่ะส่วนผสมของของเครื่องตำนี่ก็จะประกอบด้วยพริกเหลืองพริกจินดากระเทียมแล้วก็เม็ดพริกไทยของง่วนสุน
อ่า อ่าก็เอาไปตำเป็นเครื่องเครื่องปรุงมาหนึ่งเลยนะ
ค่ะ ตำ ใช่ค่ะพอหยาบนะคะพอหยาบเสร็จแล้วเราก็ใส่เต้าเจี้ยวขาวลงไปตำประมาณสักสองช้อนโต๊ะ
อ่า เอาละ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตำก่อนนะคุณผู้ชมนะ
ได้ค่ะ
อ้าวตำมาแล้วคุณผู้ชมนะฮะเราตำมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตอนนี้จะมาผัดแล้ว
ก่อนอื่นนะคะเราเปิดแก๊สเบาๆเปิดไฟเบาๆนะคะแล้วก็เติมน้ำมันลงไป
อ่าใส่น้ำมัน
ไม่ต้องรอให้ร้อนนะคะเพราะเดี๋ยวเวลาตำเวลาที่ผัดเอกกระเด็นค่ะมันกระเด็น
อืม อ๋อนี่ใส่ลงไป
ค่ะ นะคะ
นะอ้าวนี่นี่
นะคะเราให้ได้ความหอมของพริกแกงแล้วก็กระเทียมกระเทียมเต้าเจี้ยวขาวพวกนี้ค่ะ
เออ เริ่มหอมเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
นะคะ มันจะไม่ได้กลิ่นของใบโหระพาเมื่อกี้ที่เราตำลงไปนะคะ
อ
เสร็จืแล้วนะคะ
ม
เราก็จะเติม ถ้าเราดูแล้วหอยมันยังมีน้ำอยู่เราไปบีบอีกสักนิดนึงรินออกอีกนิดนึง
ลินออก ต้องพยายามอย่าให้มีน้ำนะ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราผัดเนี่ยเดี๋ยวน้ำในหอยมันจะออกอีก
อืม
นะคะ เราค่อยๆปรุงค่อยๆเติมได้ค่ะ
ไฟไม่ต้องแรง
ไม่ต้องแรงค่ะเบาๆ เสร็จแล้วเราคลุกๆเข้าคนให้เข้าๆกัน
อืมเพราะว่าพวกหอยอะไรกุ้งอะไรพวกนี้มันสุกเร็วอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ คนให้เข้าๆกันแล้วเราก็เติมค่ะผงปรุงรสนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ
อ่า นิดนึง
แล้วก็น้ำตาลนิดเดียวนะคะ
อ่า ซึ่งพวกนี้เรายังขาดสปอนเซอร์อยู่นะฮะเข้ามาได้นะครับอ้าว
ค่ะ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
พ่อค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะ
หยุดนะฮะ ต่อไปที่ซอสเห็ดหอม
ซอสผัดหอมค่ะ
ซอสเห็ดหอม
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค
ค่ะ
เรียบร้อย
ตอนนี้เราดูนะคะในกระทะเนี่ยดูว่ามันจะแห้งเกินไปไหม
ใส่น้ำไหมฮะ
ถ้าแห้งเกินไปใส่นิดเดียวค่ะ
นิดเดียว
นิดเดียวค่ะ พอค่ะพอ
พอแล้ว
เราก็คนให้เข้ากันจนน้ำมันงวด
ให้มันคลุกคลิก
มันงวดนิดนึง
อ่า
ใบโหระพานี่เราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งสำหรับตำอีกส่วนหนึ่งไว้สำหรับคนในตอนที่ผัดเห็นไหมคะเริ่มน้ำมันเริ่มจะออกแล้วต้องทำให้มันแห้งนิดนิดนึง
ผัดให้มันงวด
จะใส่ใบโหระพาละ
อ้าว
หรือไม่ก่อนใส่ใบโหระพาเราชิมสักนิดนึง ว่ามันเค็มไหม
ชิมหน่อยใช่ไหมฮะชิมหน่อยพี่เอาเลยอ่ะ
มันเค็มไหม
แม่ครัวแม่ครัวระวังลวกปากนะฮะ
อืม โอเคค่ะ
โอเคแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อไปใส่โหระพานะ
ใส่เลยค่ะ ใส่เลย
วืบ
โอเค
โอเค อ้าวนี่ประดับด้วยโหระพานิดหน่อยนะสวยงามนี่คุณผู้ชมเป็นไงเมนูนี้นะไม่ค่อยมีตามภัตตาคารหรือร้านอาหารเนาะ
ถูกต้องค่ะ
นี่เลยเอาครบๆเลยทั้งใบโหระพาทั้งกระเทียมทั้งพริกเลยหอม หอมเครื่องเทศอะทั้งพริกไทยทั้งกระเทียมทั้งอะไรต่างๆมีข้าวไหมถ้าทานกับข้าวคงจะอร่อยนะดูนะ
ค่ะ ค่ะ ต้องทานกับเต้าเจี้ยวขาวด้วยนะคะ มัน
อร่อยเลยฮะแล้วใครที่ชอบเผ็ดๆนะเพิ่มพริกได้แต่อันนี้ก็เผ็ดแล้วแล้วเผ็ดแล้ว
ค่ะ เผ็ดแล้วค่ะ
อือหือบอกเลยว่าเมนูนี้ดีมากทำตามได้เลยต้นทุนไม่เท่าไหร่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 